กับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านวันนี้งานบุญประเพณี ตานเปตพี คณะศรัทธาสาธุชนมาร่วมบุญ ทานถวายสังฆทานตามไปหาบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วณ วัดบ้านแป้นตำบลบ้านสาอำเภอเจ้าหงจังหวัดลำปาง คราวนี้ก็มีศรัทธาสาธุชนมาร่วมลงทานด้วยคือคุณโยมจงจิตเป่าพิษและคุณโยม พนึกยามีครับขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมพร้อมครอบครัวพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปชิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุ ครับตอนนี้ศรัทธาสาธุชนก็ กำลังทยอยมากันเนาะ กำลังทยอยมากันนั่ง เต็มศาลาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาประมาณ 10 โมง เวลา10 โมงแล้วก็จะนิมนต์พระสงฆ์ภิกษุสามเณรมารับ สังฆทาน แล้วก็จะมีการกล่าวถึง เขาเรียกว่าเวนตาน สังฆทานเหล่านี้ไปถึงยังบรรพบุรุษ ทุกคนทุกท่านที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ก็จะได้มาร่วมกันในโอกาส ถัดไปนี้ครับ ครับซึ่งงานเปตพีก็ปีหนึ่งมี หนึ่งครั้ง ปีหนึ่งครั้งนะปีหนึ่งมีหนึ่งครั้ง ก็จะมีงานช่วง วันพระ วันศาสตร์ไทย ครับตอนนี้ก็จะมาพบกับพี่หนานเอ็มซึ่งเป็นมัคคทายกวัด ก็จะให้ คุยกับสาธุชนที่รับชมคลิปนี้ว่างานบุญเปตพีนี่คืออย่างไรเป็นสำคัญอย่างไรขอเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ ประเพณี เปตพีของชาวเหนือล้านนาของเรานะครับอาจจะมีแต่ภาคเหนือ ประเพณีของแต่ละท้องถิ่นนะครับ สำหรับประเพณีเปตพีนี้ความหมายก็คือเป็นการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่กับ ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปและดวงวิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณต่างๆเทวาอารักษ์ทุกดวงวิญญาณทุกสัมภเวสี วันนี้ถือว่าเป็นวันรวม ในการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เพราะว่า ตามความเชื่อโบราณวันพระขึ้น15 ค่ำเดือน 12 เหนือ จะทาง เมืองนรกจะได้ปล่อยสรรพสัตว์ทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายลงมารับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ญาติพี่น้องจะให้ทำนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆ ความเป็นมาของการทำบุญเปตพลีครับ
ครับสาธุ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ นำ งานบุญนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมรับทราบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไว้ รับชมในคลิปต่อไปขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จง ถึงยังทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ